เพราะเวรกรรมตามสนอง พระโมคคัลลาสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วยังโดนฆ่าตาย ถูกทุบกระดูกแตกหมดเลย พระโมคคัลลาเลยสำรวมจิตประสานกระดูก เขาเรียกว่าโมคคัลลาประสานกระดูก คาถานี้มีไว้สำหรับประสานกระดูกคนได้ ประสานกระดูกเสร็จแล้ว ภาพหนึ่งก็ให้โจรทุบไป ภาพจริงก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ขอทูลลาเข้าสู่นิพพาน พระพุทธเจ้ารู้ว่าเป็นเวรกรรม ก็ให้เข้าสู่นิพพาน แม้พระพุทธเจ้าเองก็ยังต้องมีเวร มีกรรม เพราะตอนที่เสวยพระชาติเป็นนายโคบาลนั้น วัวที่ท่านเลี้ยงจะไปกินน้ำสกปรก ท่านก็ตีวัวจะให้ไปกินหนองน้ำที่ใสๆ เท่านี้พระพุทธเจ้าก็ยังต้องรับกรรม ตอนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วระหว่างเดินทางครั้งหนึ่งต้องการจะเสวยน้ำเพราะทรงกระหายมาก พระอานนท์บอกว่าน้ำนี้เสวยไม่ได้ น้ำสกปรกมากต้องเสด็จต่อไปอีก พระพุทธเจ้าต้องเสด็จต่อไป กว่าจะถึงหนองน้ำใหญ่ ถึงจะเสวยน้ำได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ก็ต้องมีกรรมอย่างนี้ ฉะนั้นเราทำกรรมฐานต้องพบกรรมแน่ ต้องทำให้เด็ดขาดอย่าเบื่อหน่าย อาตมาเข้าผลสมาบัติมาหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่นิโรธ ท่านนิโรธต้อง7 วัน มันคนละอย่าง เราแค่ผลสมาบัติเบื้องต้น ก็ได้หลายชั่วโมง แต่ก็อาจจะเข้าทีละ10 นาที 20 นาทีได้ คือรู้เรื่องแต่ข้างในไม่รู้เรื่องข้างนอก ถึงได้เป็นห่วงโยม สภาวะธรรมนี้สำคัญมาก บางคนเบื่อหน่ายอยากจะเลิก ข้อเท็จจริงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเลิกไม่ได้อะไรเลย ต้องอดทนต่อไป ตายให้มันตาย การปวดเมื่อยนี่ ก็เป็นกรรมอันหนึ่งเหมือนกัน บางคนปวดแทบร้องไห้ เหมือนกระดูกจะแตก เดี๋ยวจะรู้เลยว่าเราไปฆ่าสัตว์ตรงไหน ไปทำสัตว์อะไรไว้บ้าง หรือไปตีหลังสัตว์ให้หักไว้อย่างไร อาตมาเป็นห่วงเรื่องการปฏิบัติธรรมให้ถูกทาง ให้ได้สภาวะธรรม ขอให้ทำให้ได้สภาวะ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไป ถ้าใครทำได้ก็เข้าขั้น มันไม่ยาก แต่มันยากที่บุญวาสนาที่อาตมากล่าวไว้ เงินทองซื้อความดีไม่ได้ ซื้อความสำเร็จไม่ได้ แต่บุญกุศลที่เราทำนั้นสามารถได้ความดีในตัว และได้ความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราขาดบุญวาสนาแล้วก็หมดทางที่จะดีได้ ถ้าทำได้ตั้งสติได้ การที่เราโกรธและผูกพยาบาทมันจะค่อยๆเบาบาง หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วความดีจะมาแทนที่ ชีวิตนี้จะแจ่มใส ทำให้เรานึกถึงบุญกุศลได้ง่าย คนที่ไร้บุญกุศลนั้นจะคิดเรื่องนี้ไม่ออก บอกไม่ได้ ใช้ไม่เป็น เวลานั่งปฏิบัติกรรมฐาน ให้หายใจยาวๆ หายใจช้าๆสม่ำเสมอ ให้ลมละเอียด มีสติกับลมหายใจเข้าออก จะรู้สึกว่าลมหายใจละเอียดขึ้น ทำให้มาก เก็บสะสมหน่วยกิจเอาไว้ จะเกิดความรู้และเข้าใจ เมื่อเราเก็บหน่วยกิตไว้ในจิตใจได้มาก จะมีพลังสูง เราจะแผ่เมตตาไปให้ใคร ก็จะได้รับผล บางทีเราทำใหม่ๆ ไม่ได้ทำทุกวัน มันไม่มีพลัง ถ้าเราทำทุกวันสม่ำเสมอ จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงความคิด คิดถูกต้องถูกทาง ขณะที่เรากำหนดพองหนอยุบหนอ บางทีเกิดเวทนามาก เวทนาที่เกิดขึ้นนี้เราต้องกำหนดรู้ เมื่อถึงจุดหนึ่งก็จะคลี่คลายไป อันนี้สำคัญ ต้องกำหนดรู้ ต้องฝืนใจ คิดจะไปทางไหนปล่อยไม่ได้ ต้องฝืนใจและดึงกลับมา เราจึงจะรู้ความจริงของชีวิต พองหนอยุบหนอนี้มันเหมือนกันหรือไม่ และมันเป็นอันเดียวติดต่อกันหรือไม่ แล้วเราจะรู้ จะแยกได้ว่าจิตมันมีกี่ดวง เหมือนขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ จิตกำหนดขวา จิตกำหนดซ้าย มันดวงเดียวกันหรือไม่ แล้วขวาย่าง ซ้ายย่าง ดูสิ มันเป็นอันเดียวกันหรือไม่ เราจะรู้ด้วยสภาวะธรรมของเรา จะแยกรูปแยกนาม แยกเวทนาออก มันจะปวดเมื่อยจิตก็ไม่กังวล เมื่อจิตไม่เป็นกังวลแล้วความปวดเมื่อยมันก็จะหายไป แต่พอเราทำใหม่มันก็จะเกิดอีก เราก็ต้องแยกอีก ทำมากๆกิเลสมันจะเบาบางลง ความโลภความโกรธก็จะเบาบาง ความเศร้าหมองความวิตกกังวลก็จะน้อยลงไปเดิมเคยใจร้อน ก็จะใจเย็นลงเรื่อยๆ และมากด้วยปัญญา แก้ไขปัญหาที่ค้างค้างให้สำเร็จลุล่วงได้ ขอให้ผู้ปฏิบัติตั้งใจจริง เสียงกับหูให้แยกกัน ตากับรูปให้แยกกัน อกุศลมูลทั้งสามคือโลภะโทสะโมหะ ถ้าเกิดขึ้นกับจิตแล้ว เรากำหนดได้ มันก็ได้ผล เพราะการกำหนดจิตนั้น เราต้องการดึงจิตให้อยู่กับสติให้ได้ พอจิตกับสติอยู่ร่วมกัน แล้วทำอะไรก็คล่องไปหมด หายใจเข้าพอง หายใจออกยุบ มันจะคล่องขึ้น มันจะไม่ติดขัด เวทนาที่เรากำหนดนั้น มันก็จะเบาลงไป เสียงกับหูมันก็จะเบา เสียงด่าหรือเสียงอะไรก็ตาม หูจะเบา ซึ่งเบาตัวนี้ก็คือไม่รับของหนักเข้ามาอีก และอกุศลจะไม่เข้ามาในจิตของเรา จิตของเราก็จะมั่นคงขึ้น จะอดทนมากขึ้น ดังนี้เป็นต้น การปฏิบัตินี้อาตมาเน้นหลักสำคัญอยู่3ข้อคือ 1. ยืนหนอ5ครั้ง 2. การเดินจงกรมให้ช้าที่สุด สติจะได้ตามทัน 3. หายใจเข้าออก เอาสติใส่เข้าไปตามลมหายใจให้ได้จังหวะ ต้องทำให้มากไม่เกียจคร้าน นั่งแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าเราทำไปนานๆ แม้เราจะอายุมาก โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ คนเป็นอัมพาตคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการอยู่สกลนคร นอนป่วยอยู่5 ปี อาตมาบอกให้สวดมนต์พาหุงมหากา และหายใจเข้าออกให้มีสติ ให้เห็นสภาวะ มันก็เกิดปวดมากจนน้ำตาร่วงแทบทนไม่ไหว แสดงว่าหายแล้ว การที่เราปวดมันเป็นเวทนา ทำให้เลือดลมเดินดีขึ้น ถ้ามันไม่ปวด ขามันชา เลือดลมเดินไม่สะดวก นับวันจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเรานั่งแล้วปวดจนทนไม่ไหว แล้วเวลาเดินจงกรมจะปวดที่ไหล่มาก เราก็กำหนดตัวนี้ให้ได้ อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความเจ็บปวดได้ เราจะต้องทำให้จิตเคย มีสติอยู่เสมอ เวลาตายจากโลกนี้ไปจิตนี้จะเป็นกัปตันนำทางดวงจิตที่ตายแล้วย้อนกลับมาอยู่ในบ้าน เพราะหวงสมบัติ ด้วยโลภะจึงเป็นเปรตอยู่ในบ้านนั้น ถ้าเรามีสติดีปรงตกแล้ว ไม่ยึดติดกังวลกับข้าวของทรัพย์สมบัติต่างๆ แม้แต่ตัวเรา ตัวเราไม่มีอะไรเลย มีธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ไฟ ลม มีแต่ของเน่าเปื่อย ข้างในไม่มีอะไรดีเลย ถ่ายออกมาเป็นมูดคูด และต่อไปก็เป็นเถ้าถ่าน ญาติโยมอาจเห็นอาตมาอยู่เฉยๆ อาตมาหายใจเข้าออก มีสติอยู่เสมอ จะหยิบอะไรก็มีสติ เพราะเคยแล้วชำนาญแล้ว พอหูได้ยินเสียงสติจะบอกทันที คนนี้มาโกหกแท้ๆ อาตมาบอก ก็ ไม่เคยผิดพลาด มองเห็นอะไรสติจะบอกเลยว่าของนี้ดีหรือชั่ว คนนี้คบได้หรือไม่ พูดเชื่อถือได้หรือไม่ เวลาปฏิบัติธรรมก็อย่าได้กังวล ทำให้ชำนาญ อย่าคิดว่าทำได้แล้วเลิกกันไป เหมือนอย่างที่บางคนบอกว่าทำบุญแล้วสร้างโบสถ์แล้วสร้างศาลาแล้ว เลยไม่ต้องทำ เป็นไปไม่ได้ เราต้องทำอยู่ทุกวัน ทำกรรมฐานได้ปัจจุบันแล้ว อดีตไม่เอา อนาคตไม่เอา ปัจจุบันนั่นแหละตัวจริงอยู่ตรงนั้น อดีตไม่ต้องเอามาคิดอีก ให้มันผ่านไป อนาคตสำคัญมาก ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดี อนาคตรุ่งเรืองแน่นอน ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ถ้าในอดีตชาติมันเคยเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นทอง เพชรนิลจินดา มันก็ต้องกลับมาหาเราแน่นอน ไม่ต้องไปกังวล ขอให้มีสติเจริญสมาธิภาวนา เดี๋ยวทรัพย์สมบัติจะคืนมา ถ้าไม่ใช่เป็นของเขา เขาจะรักษาไม่ได้ จะต้องเอามาคืนเรา ถ้าเป็นของเราจะอยู่ที่ไหนก็ไม่หายแน่นอน ถ้ามันหายก็อย่าไปเสียใจ การเจริญกรรมฐานเราจะต้องแยกแยะตัวเองออกให้เห็นว่าตัวเรานั้นแท้จริงแล้วคือการชุมนุมกันของธาตุทั้งสี่ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้น หากเราไม่มีโอกาสสร้างความเพียร เราก็จะยึดติดว่ามีตัวเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนชาวโลกให้ออกจากกองทุกข์นานา ความสุขที่แท้จริงที่ไม่มีทุกข์เจือปนคือสงบเย็นปราศจากกิเลส ความทุกข์ไม่สามารถแทรกเข้ามาได้ กว่าจะทำให้วัดอัมพวันเป็นเช่นปัจจุบันนี้ได้ อาตมาต้องอุตสาหะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมอยู่ตลอดเวลา เมื่อก่อนวัดนี้ มีแต่ป่าดง กุฏิก็เป็นไม้งิ้ว ไม้ฉำฉา โบสถ์ก็จะพัง ศาลาก็จะพัง อาตมามาอยู่ที่วัดนี้เป็นเวลา40 กว่าปีแล้ว สร้างไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปกว่าจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ วัดนี้เคยเจริญมาก่อนแล้วก็เสื่อมลง จากเสื่อมลงแล้วก็เจริญขึ้นมาอีก เหมือนสังขารของเราเมื่อเจริญแล้วก็ต้องเสื่อม ท่านทั้งหลายอย่าประมาท เวลาเราเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เจริญ เวลาแก่ชราก็เสื่อมถอยไป ถ้าได้ลูกหลานไม่ดี ก็มีความทุกข์ ถ้าเราปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากตัวเราได้ เราก็จะสามารถมีความสุข เงินทองซื้อความสุขไม่ได้ ซื้อความดีก็ไม่ได้ ซื้อความสำเร็จก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำจิตใจของเราให้เจริญ การเจริญกรรมฐานเป็นการช่วยตัวเอง เมื่อทุกข์เราก็แก้ทุกข์ กำหนดรู้ทุกข์ เมื่อมีความสุขก็ไม่แน่นอน เราก็ต้องกำหนดความสุข จิตของเราที่กำหนดขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ จิตมันเกิดดับ เกิดดับ แต่เรามองไม่เห็น ถ้าเรามีสติครบวงจร เราจะเห็นอาการเกิดดับเหล่านั้น เช่นขวาย่างหนอ พอหนอ จิตมันก็จะดับไปเลย จิตดวงอื่นมันจะเกิดเป็นซ้ายย่างหนอ แล้วจิตนั้นก็ดับ แล้วจิตเกิดเป็นขวาย่างหนอ ต่อไปเช่นนี้ ถ้าหากเขาด่าเขาว่า ให้ตั้งสติไว้ เดี๋ยวเสียงมันก็ดับไป แต่ถ้าเราไปเอาเสียงด่าที่ดับไปแล้ว มาใส่ไว้ในหูซึ่งมันเป็นสื่อไฟฟ้า หรือตัวรับเสียง จิตก็จะเกิดอารมณ์ ถ้าหูหนวกก็เหมือนกระแสไฟไม่เดิน เราก็จะไม่ได้ยิน จิตก็จะไม่รับมาเป็นอารมณ์ กระแสไฟก็คือจิตเรานี้เองการที่เรารู้สึกเหมือนหนึ่งว่าจิตเป็นตัวตน จิตของเรามีอยู่เป็นเอกเทศ ก็เพราะว่าการดับของจิตเป็นสันตติ คือเกิดดับสืบเนื่องกันอยู่ไม่ขาดสาย การใช้ชีวิตไปอย่างไม่สนใจพิจารณาตัวเองนั้น จะไม่มีทางทราบถึงความไม่มีตัวตนของจิต หรือความเกิดดับของจิตที่เป็นอยู่เป็นนิจได้เลยต่อเมื่อเราได้นั่งลงทำการกำหนดรูป นามตามระบบของวิปัสสนากรรมฐาน ทำความสำรวมสติ และสำรวมจิตอย่างมั่นคงจนสติไพบูลย์แล้ว จนจิตตั้งมั่นดีแล้ว เราจึงจะรู้เห็นความเกิดดับของจิต รวมทั้งสภาวะธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริง บางคนบอกว่าจิตอยู่ที่สมองนั้นไม่ใช่ มันเป็นเครื่องกลั่นกรอง เมื่อจิตเข้าไปแล้วมันถึงจะกลั่นกรอง แต่ถ้าเครื่องกลั่นกรองคือสมองนี้มันเสีย เวลาคิดอะไร มันตื้อ แสดงว่าเครื่องมันเสีย ไม่ใช่จิต ถ้าเราทำจิตดีอารมณ์ดีแล้ว อวัยวะดีหมด จิตนี้ช่วยสังขารได้บางส่วน ถ้าจิตดีสังขารก็แข็งแรง แต่ก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด มันก็ต้องมีเสื่อมกันไป หมดสภาพไป แต่จิตไม่หมดสภาพไปด้วย ถ้าเราไม่ฝึกจิตให้ดีแล้ว เมื่อสังขารเสื่อม จิตก็เสื่อมตามไปด้วย คนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจคิดว่าการทำกรรมฐานนั้นเพื่อให้ได้ไปสวรรค์ไปนิพพาน ความจริงแล้ววิชาที่พระพุทธเจ้าได้ให้เรามานี้ ต้องการให้เราแก้ปัญหาของตัวเอง ต้องการจะให้พ้นทุกข์ ไม่ต้องการจะให้เอาความทุกข์มาไว้ในใจ คนเรานั้นไม่เหมือนกัน ทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นร่วมกัน ไม่เหมือนกัน มีทิฏฐิมานะไม่เหมือนกัน มีความเห็นต่างกันและนิสัยไม่เหมือนกัน นิสัยตัวนี้มันติดมาแต่ชาติก่อน ติดมากับจิตใจ ไม่ใช่มาหัดเอา บางคนว่าจะต้องหัดให้เป็นนิสัยแบบนั้นก็ใช่ แต่ว่านิสัยเดิมนั้น มันจะติดมาตั้งแต่ชาติก่อน ติดในวิญญาณ มาในชาตินี้เปลี่ยนแปลงได้การกระทำของเราเมื่อชาติก่อน นำเรามาเกิดตามกฎแห่งกรรม เราได้เคยเป็นญาติเป็นพี่น้องกัน หรือเคยเป็นศัตรูกันมาในชาติก่อนแล้ว ไม่ใช่จากชาติปัจจุบันนี้ เช่นฆ่ากันตายในวงญาติ เมื่อชาติก่อนไม่ได้เป็นพี่น้องกัน ไม่ใช่ท้องเดียวกัน ต่างคนต่างมา มาสร้างเวรสร้างกรรมในชาตินี้เหมือนเจ้านนทุกข์กับพระนารายณ์ที่ต้องมารบรากันในภาคมนุษย์ ก็เพราะกฎแห่งกรรมเมื่อชาติก่อน เจ้านนทุกข์แต่เดิมไม่ใช่ยักษ์ เป็นลูกไล่ของเทพเจ้าในสวงสวรรค์ นนทุกข์ทำความดีความชอบเอาไว้ พระอินทร์จึงให้นิ้วเพชรตอบแทน นนทุกข์ใช้นิ้วเพชรชี้เทวดาตายไปเยอะแยะ เพราะมีความแค้นเคืองเทวดาที่เคยเขกหัวคิดจะฆ่าเทวดาให้ตาย จึงฮึกเหิมไปด้วยความประมาท พระอินทร์ให้นิ้วเพชรแก่นนทุกข์ เพื่อ เป็นอำนาจวาสนาในชาติต่อไป แต่เจ้านนทุกข์ ไม่ได้คิดอย่างพระอินทร์ คิดแต่จะฆ่าเทวดาอย่างเดียว พระอินทร์จึงส่งพระนารายณ์มาปราบ แต่พระนารายณ์ก็เกรงกลัวนิ้วเพชรเพราะ เป็นพรของพระอินทร์ พระนารายณ์ก็มาคิดพิจารณาดูว่า ถ้าจะไปต่อกรกับนนทุกข์ ก็ต้องสู้นนทุกข์ไม่ได้ ถึงจะมีฤทธิ์ มีสี่กรก็ต้องแพ้ฤทธิ์ของนนทุกข์ ที่พระอินทร์ให้พรมา คำว่าพรนี้เมื่อให้แล้วจะถอนไม่ได้มันเป็นบาป พ่อแม่ที่ให้พรลูก ให้มีความรุ่งเรือง พอโมโหจะถอนพร ก็จะถอนไม่ได้ จะเป็นบาปอย่างร้ายแรง แต่พ่อแม่สมัยนี้ทำได้ พอโมโหไม่พอใจก็แช่งลูก ขับไล่ลูกออกจากบ้านไป แต่พระอินทร์ท่านทำไม่ได้ ให้พอแล้วจะมาถอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นกรรมฐานก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่ง เราจะได้รู้ว่า เราได้รับ พรมาจากชาติไหนบ้าง พระอินทร์ท่านเสียใจคิดว่าเขียนด้วยมือแล้วจะลบด้วยเท้าไม่ได้ ท่านจึงให้ผู้อื่นไปปราบ พระนารายณ์จึงแปลงเป็นผู้หญิงเพราะนนทุกข์ชอบผู้หญิง นนทุกข์เป็นยักษ์เป็นอสูรจึงมีโทสะโมหะเต็มตัว พระนารายณ์แปลงเป็นผู้หญิงแล้วมาร่ายรำล่อไปล่อมา หลอกให้นนทุกข์ชี้นิ้วเพชรเข้าไปที่อกตัวเอง ก่อนตายนนทุกข์ เห็นเป็นพระนารายณ์จึงผูกใจเจ็บ บอกพระนารายณ์ว่า ท่านข่มเหงผู้น้อย ท่านมีตั้งสี่มือเราเป็นผู้น้อยแท้ๆทำไมต้องฆ่าเรา คำนี้จึงเป็นการผูกศัตรูกัน พระนารายณ์จึงได้ประกาศไว้ว่า ในชาติต่อไปขอให้นนทุกข์ไปเกิดเป็นยักษ์คือทศกัณฐ์10 เศียร 20 กร เราจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีแค่สองมือคือพระราม ไปต่อกรกันในสนามรบ อสูรนนทุกข์หลงไหลผู้หญิงร่างแปลงของพระนารายณ์ด้วยราคะโทสะโมหะ เป็นไปตามที่พูดกันว่า ความรักทำให้อกแตกตาบอดหูหนวก ที่จริงความรักไม่ได้เป็นเช่นนั้น ถ้ารักก็ต้องประกอบด้วยเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือคอยดูกัน นั่นเป็นรักแท้รักด้วยการให้ไม่ใช่รักด้วย ความเสน่หา ความรักแบบนี้ธรรมะเรียกว่าเมตตา มีความปรารถนาดีต่อทุกคน ไม่มีเจตนาร้าย ไม่ใช่ความรักด้วยกามตัณหาราคะแบบยักษ์ ซึ่งเป็นมารร้ายประจำตัวทั้งหญิงและชาย กรรมฐานบอกได้ชัดเจนมาก มีคนกล่าวว่า ความรักแท้แพ้ใกล้ชิด ไม่ได้ให้แปลว่า ความใกล้ชิดชนะใจคนอื่นได้ แต่ให้หมายความว่า ใกล้ชิดตัวนี้คือ ญาติ การเป็นญาติกันแปลว่าต้องช่วยเหลือกัน ไปมาหาสู่กัน บางคนเป็นพี่น้องกันแต่ไม่เคยช่วยเหลือกัน เท่ากับไม่ได้ใกล้ชิดกันเลย ถือว่าไม่ใช่ญาติ พี่น้องบางคนถึงกับฆ่ากัน ก็เพราะเหตุนี้ บางทีเราเป็นญาติกันแท้ๆแต่กลับมาด่ากัน มาแช่งกัน ฆ่าฟันแย่งสมบัติพัสถานกัน ก็ต้องเป็นศัตรูกันในชาติหน้าต่อไป เหมือนพระนารายณ์กับนนทุกข์ ถ้าท่านทำกรรมฐานให้ถึงขั้น ท่านจะรู้ความลำบากของท่านในอดีตชาติ พอเข้าถึงขั้นแล้ว จะรู้ว่าความเมตตาเป็นอย่างไร ตัวศัตรูของชีวิตคืออะไร ศัตรูของเราอยู่ในตัวเรานั่นเอง ไม่ใช่คนอื่นมาเป็นศัตรู เรานั้นเป็นศัตรูของตัวเอง ถ้าเราได้สติปัญญาจะรู้ได้เลย แล้วจะไม่เป็นศัตรูกับตนเอง จะไม่โกหกตัวเอง และจะไม่โกงตัวเอง คิดถึงวันตายอยู่ตลอดเวลา นี่คือกรรมฐาน ไม่ตัดรอน ไม่บ่อนทำลายตัวเอง ร้ายที่สุดคือโกงตัวเอง เราสร้างความดีมานานแล้ว จะสร้างความชั่วในตัวเองอีกหรือ นี่คือการกำหนดจิต การมีสติทุกลมหายใจเข้าออก ชีวิตนี้เกิดมาได้ยากมาก คนที่เกิดมารูปร่างโสภีโสภา ถ้าคิดไม่ดีจิตใจมันก็ผันแปรเปลี่ยนแปลง ทำให้รูปร่างของเราในอนาคตที่จะไปเกิดใหม่ไม่ดี ถ้าหากเราเกิดมาชาตินี้ไม่สวยเช่นคนอื่น ก็เป็นเพียงรูปธรรมนามธรรม จะคิดให้มันสวยแบบนั้นแบบนี้ คงเป็นไปไม่ได้ ทำมาอย่างไรได้อย่างนั้น กรรมฐานทำให้อารมณ์ดี ทำให้มีสติ เกิดชาติใดฉันใดก็จะมีรูปร่างสวย มีทรัพย์นับวิชา มีมารยาท ชาติผู้ดี มีศีลธรรม ถ้าอารมณ์ร้ายก็จะเป็นตรงกันข้าม ยักษ์ซื่อ คือพิเภก มีตัวเดียว และในตัวเราก็มียักษ์ซื่อคือสติ สติเปรียบเหมือนพิเภกในรามเกียรติ์ พระรามจึงถามพิเภกก่อนที่จะทำอะไรลงไป ไม่ใจร้อน การจะทำอะไรถามพิเภกก่อนคือคิดหนอโกรธหนอพิเภกคือตัวสติ ก็จะบอกว่าไปโกรธเขาทำไม ทำให้เราเป็นบาปเพราะการโกรธเป็นบาปอย่างร้ายแรง เกลียดก็เป็นบาปร้ายแรง แต่รักไม่เป็นบาป รักกันช่วยเหลือกันเราคบค้าสมาคมกันเป็นเพื่อนรักใคร่เห็นอกเห็นใจ อย่างนี้จึงแสดงว่า มีเมตตาต่อกัน ทำอะไรให้กันได้ทั้งนั้นเวลาเจ็บป่วยก็ช่วยกันจนกระทั่งตายไป อย่างนี้ไม่ใช่ความรักแบบชู้สาวหรือสามีภรรยา แต่เป็นความรักแบบเพื่อนรัก เพื่อนเกลอรักแบบธรรมะ มีธรรมะประจำใจ ท่านทั้งหลายกรรมซ้อนกรรม กล่าวคือ นนทุกตายไปเกิดเป็นทศกัณฐ์ ต้องย้อนไปรักนางสีดา ซึ่งเป็นลูกของทศกัณฐ์เอง นี่แหละกรรมซ้อนกรรม ท่านทั้งหลายอย่าได้ทิ้งพิเภกซื่อคือสติสัมปชัญญะ ตัวสตินี้ฆ่ายักษ์ตายหมด ตัวสติจะเป็นคนบอกให้จิตไปฆ่ายักษ์ ในตัวได้ ถ้าท่านมีสติครบวงจรแล้วทำอะไรก็จะสำเร็จหมด จึงเปรียบตัวสติเป็นพิเภก ตัวจิตเป็นหนุมาน ซึ่งเป็นลิง จิตคนเรานี้ว่องไวเหมือนลิงอยู่ไม่เป็นสุข การกำหนดให้หายใจลึกๆกำหนดที่ลิ้นปี่ ถ้าเรามีสมาธิดีมีสติดีอยู่แล้วเพียงแต่กำหนดหนอ มันก็หายแล้ว คำว่าหนอเป็นการรั้งจิตและสติให้เข้าผนวกบวกกัน พอเข้าผนวกกันแล้ว มันจะบอกออกมาเลยว่าเราโกรธเขา ทำไมมันเสียสมอง เขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเราโกรธ เราไปโกรธเขานี้เป็นการทำลายตัวเอง เอาโกรธไว้ในใจ การงานเสียหายหมด ทำให้โรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อน เสียใจก็ทำให้โรคแทรกซ้อน ท่านอย่าทิ้งตัวสติหรือพิเภก ถามพิเภกดู พอกำหนดได้ตัวปัญญาที่มีอยู่กับตัวเราเองก็จะบอกเองว่าเสียใจเพราะอะไร เพราะลูกไม่เรียนหนังสือ และจะแก้ไขได้อย่างไร ถ้าใครไม่มีกรรมฐานก็จะแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่ต้องไปหาวิชาการจากที่ใด เมื่อมีปัญหาเกิดกับตนเองก็ต้องแก้ด้วยตนเอง เหตุเกิดที่ไหนต้องแก้ที่ต้นเหตุ อย่าไปแก้ที่ปลายเหตุ คนเราจะยากดีมีจนประการใดก็ขอ ให้อย่าจนจิต อย่าจนปัญญา ให้ท่านมีสติสัมปชัญญะ มีหน้าที่ถูกต้องรับรองว่าท่านต้องรวยน้ำใจ รวยจิต รวยสติปัญญา จะแก้ไขปัญหาได้สมปรารถนา เพราะมีคุณค่าของชีวิตดีแล้ว ปัญญาอยู่ในตัวเราแล้วไม่ต้องกลัวจน รักษาเมตตาไว้ให้ได้ ไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบ สิ่งที่มนุษย์เราต้องการคือ 1. ความรัก 2. ความนิยมชมชอบ 3. ความเลื่อมใสศรัทธา 4. ความมีไมตรีจิตมิตรภาพ 5. ความเอาใจใส่ 6. ความเคารพนับถือ 7. ความเมตตา 8. ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน 9. ความเป็นกันเอง 10. ความเสมอต้นเสมอปลาย ตรงนี้อยู่ในกรรมฐานทั้งหมด ถ้าเราทำแล้วจะเข้าหลัก10ประการนี้ทั้งหมด